ติดตามหน้าต่างโลกกับคุณนิภาเตี้ยนี่ค่ะ
นี่ กำลังยูเทิร์นนะ ไอโตโยต้าคอส
สถานการณ์โรคโลกเช้านี้ไปเริ่มที่ต่างประเทศรายงานว่าองค์การอนามัยโลกรายงานว่าในขณะนี้มีการยืนยันพบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิง
ตัวอักษรอะไรไม่รู้ 2427 เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เราอยู่เลนขวานะ
80 คนในประเทศต่างๆ 11 ประเทศส่วนใหญ่เป็นสหรัฐและยุโรปและยังมีอีก 50 คนยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคและยังไม่ได้ระบุชื่อประเทศ
แล้วเราก็กระพริบไฟแล้วนะ ว่าไม่เข้านะ เดี๋ยวมันตัดหน้าเข้ามา พอตัดหน้าเข้ามาแล้วบีบแตรนะ
รัสเซียประกาศชัยชนะในการสู้รบนานหลายเดือนเพื่อยึดเมืองมาริอูโปลของยูเครน
มันเบรกเลยมันเบรกกลางถนนเลย
หลังนักรบยูเครนกลุ่มสุดท้ายในโรงงานเหล็กกล้ายอมจำนน
นี่นี่นี่ดู นี่แหละ
บริษัทพลังงานของฟินแลนด์ประกาศว่าในวันนี้
อยู่เลนกลางนี่แหละมันนี่แหละ
รัสเซียจะเริ่มหยุดส่งก๊าซให้กับฟินแลนด์
ดูนะ
หลังจากที่ฟินแลนด์ไม่ยอมจ่ายค่าก๊าซเป็นเงินรูเบิลตามที่รัสเซียต้องการ
ตอนนี้มันยังไม่เข้านะแต่พอมันจะเข้ากระชั้นชิดนะดู
และภายหลังที่ฟินแลนด์ยื่นขอเป็นสมาชิกองค์การนาโต้นางมิเชล บาเชเล่ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติจะเดินทางไปยังภูมิภาคซินเจียงของจีนในสัปดาห์หน้า
เนี่ยมันแซงรถกระบะมานี่แล้วมันเข้านี่ แล้วตัดหน้าเลยค่ะเส้นทึบเลยด้วย
ท่ามกลางกระแสเรียกร้องให้จีนแสดงจุดยืนในกรณีที่มีการกล่าวหาว่าจีนละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อชาวอุยกูร์นิภาเตี้ยเน่รายงานค่ะ
นี่เห็นไหม แล้วเบรกด้วย 2427 เราหลบ
เมืองไทยจะร่มเย็นและน่าอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป
ดูดิ
เพียงแค่คุณคิด
มันเบรกอะดูข้างหน้ารถมันดิ มีรถที่ไหน เห็นไหม โอ้โหสุดยอดเลย 24
ค่ะพร้อมติดตามเวลา 10 นาฬิกา